ในโอกาสต่อไป จะได้แสดงธรรมะ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไป สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จประทับณ พระเชตวันมหาวิหาร สมัยนั้น มีพระรูปหนึ่ง ชื่อว่า คิรีมันคิรีนันทะ อาพาธหนักอยู่ พระอานนท์ ได้เข้าไปเยี่ยม ท่านพระ คิรีนันทะ บอกแก่พระอานนท์ว่า ให้ช่วยไปกราบเรียนพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ท่านอาพาธหนักเหลือที่จะประมาณ แทบที่จะทนไม่ไหวอยู่แล้ว พระอานนท์ได้รับคำของพระคิรินันทะ ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบแล้ว ให้พระอานนท์ ไปแสดงธรรมะแก้อาพาธสองประการโดยรีบด่วน ธรรมะที่แก้อาพาธสองประการนั้นคือข้อหนึ่ง ให้พิจารณาร่างกาย สรีระร่างกาย ของตน ประการที่สอง พิจารณาจิต เจตสิก ทั้งสองประการนี้ ให้พิจารณาเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ให้พิจารณาอย่างนี้ ธรรมะสองประการ โดยใจความคือรูปธรรมนามธรรม สรีระร่างกายเป็นรูป ความรู้สึกสุขทุกข์หรือเรียกว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นนามธรรม พระอานนท์ ได้เข้า รีบไปบอกพระคิริมานันทะ ซึ่งเรียกกันว่า คิริมานนท์ และได้แสดงธรรมะสองประการนี้ ตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ โดยใจความก็คือ ทั้งรูปร่างสรีระ ทั้งกายนี้ ให้มองเห็นว่าให้พิจารณาว่าเป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา โดยใจความหลักการพิจารณา ก็คือเมื่อ พิจารณาร่างกายที่ว่าไม่ใช่ตัวตนเรานั้น คือให้รู้ตามความเป็นจริงว่าสรีระร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่ ได้แก่ดินน้ำไฟลม มาประชุมมาประกอบกัน จึงเป็นรูปเป็นร่าง สมมติก็เรียกว่าเป็นคนนั้นคนนี้ สมมติแล้วว่าเกิดความยึดถือยึดมั่นถือมั่น ว่านี่เป็นของเราเราเป็นนั่น ความยึดถือนี้เรียกว่าอุปาทาน ความยึดถือมีอยู่ ในจิตใจ เมื่อสรีระร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง เกิดอาพาธขึ้น ก็จะยึดถือเกิดความรู้สึกเจ็บปวด ยิ่งยึดถือมากขึ้นเพียงใด ความรู้สึกเจ็บปวดและอาพาธหนักก็มากขึ้นเพียงนั้น ตรงกันข้ามถ้าหากว่าปล่อยวางความยึดถือ พิจารณา สรีระร่างกายนี้จนเห็นเป็นธาตุ ว่าไม่ใช่ตัวไม่ตนถอนความยึดถือได้ ความเจ็บปวดในทางอาพาธนั้นจะหายไปโดยฉับพลัน เปรียบเทียบเหมือนกับว่า คนอื่นที่กำลังเจ็บป่วย เราไปเยี่ยมร้องครวญครางอยู่ เพราะเราไม่ได้เข้าไปยึดถือว่าเหตุตัวของเรา เราจึงไม่เจ็บไม่ปวด แต่ถ้าหากว่าจะพูดว่าเพราะเราไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดจึงไม่ได้เข้าไปยึดถือ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าไปยึดถือแม้สิ่งนั้นไม่ใช่ของเรา เช่นว่าอยู่ในบ้านคนที่เคารพพ่อแม่ของเราเจ็บปวด อาการหนักๆความที่เรายึดถือว่าคนนี้เป็นพ่อเราคนนี้เป็นแม่เราคนนี้เป็นญาติเรา ก็จะทำให้เราเกิดความกังวลใจ เกิดความหนักใจเกิดความไม่สบายใจนี่แสดงว่า อาพาธป่วยทางจิตขึ้นมาทันที มากบ้างน้อยบ้างเพราะเข้าไปยึดถือ แต่ถ้าหากว่าคนอื่น เจ็บป่วยขึ้นถึงแม้จะรู้จักกันไปเยี่ยมก็ตาม ความปล่อยวางนั้นง่าย เพราะฉะนั้นอาการที่จะเกิดทางจิตก็ดีทางกายก็ดีก็จะไม่มี นี่ เป็นปัญญาชนสามัญที่พอจะเห็นได้ แท้ที่จริงแล้ว การพิจารณาอยู่ในกาย ผมขนเล็บฟันหนัง หรือกระดูกต่างๆก็ดี เมื่อพิจารณามากเข้ามากเข้ามากเข้า ย่อมเห็นเป็นส่วนแต่ละอย่างละอย่าง คือเป็นธาตุดินน้ำไฟลมดังกล่าวมาแล้ว เมื่อเห็นส่วนต่างๆเป็นของแยกออกจากกันมีสภาพเป็นอย่างนี้ ความยึดมั่นถือมั่นก็จะไม่มี เมื่อความยึดมั่นถือมั่นไม่มี อาการที่เป็นเวทนาต่างๆที่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นนั้นก็เบาไปและหมดไป ถ้าเรามาเทียบข้อนี้ดูในการนั่งสมาธิ เวลานั่งแล้วปวดเมื่อยมากๆลองดูอยู่ที่จิต จิตของเราไม่ได้ปวดเมื่อยเลย ไปปวดเมื่อยตามเข่าตามขา เหน็บชาอะไรเป็นไปอย่างนั้น แต่เมื่อเราปล่อยวาง อาการเจ็บปวดเหล่านั้นมาดูแต่จิตอย่างเดียว ยิ่งเมื่อจิตสงบขึ้นแล้วอาการปวดเมื่อยนั้นก็จะหายไป อานุภาพแห่งความสงบทางจิตนั้น ย่อมเกิดมีขึ้นได้ แต่แท้ที่จริงแล้ว น่าจะเกิดจากการปล่อยวาง อย่างไรก็ดี ในคาถาที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ให้พระอานนท์มาแสดงธรรมแก่พระคิริมานนท์ คิริมานนท์นี้ ก็เพื่อให้ถอนความยึดมั่นถือมั่น ให้มองเห็นสรีระร่างกายนี้เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขา เพราะถ้าหากว่าร่างกายนี้เป็นของเราเราก็จะห้ามได้ว่า อย่าแก่อย่าเจ็บ อย่าตาย แต่เราก็ห้ามไม่ได้ อันหนึ่งเล่าท่านสอนให้พิจารณาว่า ร่างกายของเราและคนอื่นนั้นก็มีสภาพเดียวกัน ไม่ว่าเป็นมนุษย์ชายหญิง ไม่ว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวผู้ตัวเมีย ในที่สุดก็มีโครงร่างเป็นกระดูกเหมือนกันหมด มีสภาพแบบอย่างเดียวกันหมดคือย่อมเปลี่ยนแปลงไปแตกสลายไปในที่สุด ไม่มีอะไรของใครเลยเป็นพิเศษเกิดมาเป็นมนุษย์ว่าเหนือกว่าสัตว์ทั้งหลาย แท้ที่จริงกระดูกก็คือกระดูกไม่ใช่เป็นแท่งเงินแท่งทอง เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานสุนัขแมวที่ว่าเป็นสัตว์ต่ำ ก็มีกระดูกเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเป็นเถ้าเป็นฐานก็เป็นกระดูกเหมือนกับคน มีสภาพเป็นเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่ได้ถือวรรณะ ว่าสูงต่ำประการใดขึ้นอยู่กับการทำความดี รวมความว่าสรีระร่างกายของบุคคลและสัตว์ทั้งหลาย ย่อมประกอบไปด้วยโครงร่างมีกระดูกเป็นต้น และในที่สุดเลือดเนื้อหมดไปแล้ว ก็เหลือแต่กองกระดูกเหมือนเหมือนกันหมดไม่มีใครแตกต่างกว่ากัน ไม่มีใครมีอภิสิทธิ์ มีความพิเศษ กว่าคนอื่นย่อมมีสภาพนี้เหมือนกันหมด และในที่สุดก็ผุพังเป็นผุยผง หาสาระหาประโยชน์อะไรไม่ได้ นี่ท่านสอนให้พิจารณา และการพิจารณานี้ แท้ที่จริงแล้วเป็นอารมณ์ของกรรมฐานนั่นเอง คือหนึ่งทำให้ใจรู้จริง สองเมื่อเพ่งอยู่เฉพาะการพิจารณาจิตย่อมสงบ เพราะความที่จิตสงบนั้นย่อมระงับอุปาทาน ออกไปได้ชั่วขณะหนึ่ง ประการที่สองให้พิจารณาจิตเจตสิก คำว่าจิต คือสภาพที่รู้ ที่นึกที่คิด คำว่าเจตสิก หมายความว่า อารมณ์ที่จะเข้ามาเกิดกับใจ คำว่าอารมณ์ คือสิ่งที่เข้าไปยึดถือ สมมติว่าตาเห็นรูป รูปนั้นเป็นอารมณ์เรียกว่ารูปารมณ์ รู้มากระทบใจสิ่งที่พามากระทบใจนั้นเรียกว่าเจตสิก แล้วใจก็รู้ก็นึกก็คิด แต่ช่วงระยะดังกล่าวมานี้มันไวมาก ไวมากเหลือเกินพลานุภาพทางจิตนะ นึกไปไหนไปก็ไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ถึง ไปที่นู่นไปที่นี่ไปอย่างไรอย่างอย่างหนึ่งไกลแสนไกลเดี๋ยวเดียว นึกแป๊บเดียวก็ถึง ความไวของทางจิตนี้มากเหลือเกิน แต่เมื่อแยกออกกันแล้ว สิ่งที่ตามองเห็น เป็นอารมณ์ เมื่อเมื่อเห็นแล้วก็เกิดความรู้สึกขึ้นที่ใจสิ่งที่ทำให้กระทบกับจิตใจ เรียกว่าเจเจตสิก ทีนี้ใจก็ทำหน้าที่นึกคิด รู้นึกคิด และเมื่อรู้นึกคิดแล้ว ก็เกิดการปรุงแต่งซึ่งเรียกว่าสังขารนี่หมายความว่าสังขารในขันธ์ห้า มีสภาพเป็นอย่างนี้ ท่านสอนให้พิจารณาเช่นเดียวกันว่า จิต และเจตสิกนั้น เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เป็นสภาพที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นเดียวกับทางกายเหมือนกัน เช่นความรู้สึกต่างๆก็เลื่อนลอยช้าไปบ้างเมื่อมีอายุมากขึ้น และอื่นๆอีก ความนึกคิดเคยว่องไวเมื่อมีอายุขึ้นก็เฉื่อยช้าลง ด้วยอำนาจแห่งความอันเป็นอนิจจัง เพราะฉะนั้นจิตก็บังคับไม่ได้ ก็ต้องรู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้บังคับไม่ได้ จิตมีจิตจะทำอะไรได้ตามอำนาจของสภาวะจิต คือความนึกความคิดที่เกิดขึ้น ตามสภาวะแห่ง อำนาจของจิตนั้น จะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขามีสภาพเป็นไปอย่างนี้ แต่จิตนั้นเป็นสภาวะที่สำคัญที่สุดของในชีวิตนี้ เพราะ ความรู้ธรรมทั้งหลาย ก็อยู่ที่จิต ดังที่พระองค์ทรง แสดงไว้บ่อยๆว่า ผู้แสวงหานิพพาน ไปทำการอ้อนวอนบวงสรวง หรือขอร้อง ทำบุญแล้ว ทำทานแล้วขอให้ได้นิพพาน รักษาศีลแล้วขอให้ได้นิพพาน หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง นึกถึงนิพพานแล้วอยากได้อยากถึง เพียงเท่านี้ ไม่สามารถจะพบนิพพานนั้นได้ ต่อเมื่อผู้มาปฏิบัติธรรม ที่เป็นไปเพื่อเข้าถึงเข้าสู่พระนิพพาน จึงจะถึงนิพพานได้ ผู้ใดละโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิได้ จึงจะเข้าสู่นิพพานได้ สภาวะดังกล่าวมาแล้วนี้ อยู่ที่จิตทั้งสิ้น กิเลสก็อยู่ที่จิต นิพพานก็อยู่ที่จิต สวรรค์ก็อยู่ที่จิต นรกก็อยู่ที่จิต คือผู้ที่บำเพ็ญบุญกุศลแล้วเกิดปิติเกิดความอิ่มใจมีความผาสุก ขณะนั้นจิตเป็นสวรรค์ ผู้ที่ ทำความชั่วต่างๆถูกเขาตามจับกุมบ้างถูกเขาทำร้ายบ้างได้รับความทุกข์ยากต่างๆขณะนั้นจิต เป็นนรก สวรรค์และนรกอยู่ที่จิต ผู้ปฏิบัติธรรมไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญา จนบริบูรณ์พ้นจากกิเลส นิพพานก็อยู่ที่จิต เพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงทรงเตือนว่า ถ้าบุคคลจะพึงแสวงหาความสุข ในสุคติสวรรค์ก็ดีพรหมก็ดีนิพพานก็ดี พึงแสวงหาเสียเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เพราะเมื่อสิ้นชีพไปแล้ว ร่างกายนี้ถูกทอดทิ้ง เหลือแต่จิตอย่างเดียว จะไม่สามารถแสวงหาอะไรได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับจิต ธรรมะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอน ทั้งปวง ต้องปฏิบัติเสียเมื่อยังมีชีวิตอยู่ ถ้าไม่ปฏิบัติล่วงลับไปแล้วเหลือแต่จิต จิตนั้นเอากายนี้ไปไม่ได้ กายนี้เน่าแล้วกายนี้ถูกทอดทิ้งแล้วเอาไปไม่ได้ มีสภาพเป็นอย่างนี้ ผลแห่งการปฏิบัติธรรมหรือความดีนั้นก็คือกุศลกรรมนั่นเอง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนว่า <coughs> สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม คือทำกุศลไว้ทำอกุศลไว้ รวมความว่าความสำคัญของจิตมีส่วนมีส่วนสำคัญมาก แต่ผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อถ่ายถอนอุปาทานความยึดมั่นถือมั่น ต้องพิจารณาให้รู้ตามความเป็นจริงว่าจิตนั้นไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา เป็นสักว่าเป็นธาตุรู้อันหนึ่ง และไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของผู้ใด มีสภาพแห่งความเป็นไปอย่างนี้ จึงรวมความว่า ทั้งกายและจิต เป็นอนัตตา ถ้าใครยังเห็นว่ากายและจิตยังเป็นอัตตาอยู่ จะมี การ การปฏิบัติไปไม่ไกล คือเพราะไม่ถูกต้อง ที่พระศาสดาทรงตรัสแก่โมคคราช อัตตานุดิทิ้ง พึงถอนอัตตานั้นเสีย ก็คือให้เห็นเป็นอนัตตา รวมความว่า สรีระร่างกายนี้ทั้งปวง ต้องพิจารณาให้เห็นเป็นอนัตตา และจิต ให้เห็นเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เวลาเราสวดมนต์เช้าทำวัด รูปังอนัตตาเวทนานัตตาสัญญานัตตาสังขารานัตตาวิญญาณังอนัตตา ไม่มีอะไรเป็นอัตตาเลย รูปก็เป็นอนัตตาเวทนาก็เป็นอนัตตา สังขารคือตัวคิดอ่านก็เป็นอนัตตา วิญญาณตัวรับทราบก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ความรู้ทางนี้เท่านั้นที่จะเจาะเข้าไปสู่ถึงนิพพานได้ ถ้าการเซ่นสรวงก็ดี การอ้อนวอนก็ดี การปฏิบัติไม่ถูกทางก็ดี ไม่สามารถเจาะ ลึกลงไปสู่พระนิพพานได้ ความดับกิเลสไม่ได้เพราะฉะนั้น สภาวะจิต ดังได้กล่าวแล้วเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในจิต จะให้จิตนี้ประเสริฐสุดหรือว่ากายนี้ได้แก่รูปธรรมนามธรรมประเสริฐสุด ต้องพิจารณาเห็นตามดังกล่าวมาแล้วคือรูปังอนัตตาเวทนานัตตา สัญญานัตตาสังขารานัตตาวิญญาณังอนัตตา กายใจที่ออกเป็นห้าอย่างนี้พระศาสดาทรงแสดงไว้มาก มากกว่าอย่างอื่นเพราะเป็นไปทางเป็นไปเพื่อความตัดกิเลส และกองทุกข์ให้หมดสิ้นไป พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงมีเมตตา ตรัสพระธรรมเทศนาสองประการโดยความก็คือกายและใจ ให้พิจารณาเป็นอนัตตาเพื่อถอนความยึดมั่นถือมั่นและพระองค์ทรงแสดงด้วยว่า เมื่อพิจารณาถูกทางแล้วความเจ็บปวดจะหายไปโดยฉับพลัน ดังนี้ ธรรมะสองประการนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติได้อย่างดีมาก จะเป็นโลกิยะหรือโลกุตละก็ตาม เพราะจะเป็นเหตุให้ถอนความยึดมั่นถือมั่นถอนความถือตัวถือตน ความยึดมั่นถือมั่นในทางที่ไม่ถูกก็เป็นเหตุให้หลงงมงาย หรือแม้แต่ในทางดีความยึดมั่นถือมั่น ถ้าว่าไม่ปล่อยไว้ก็ไม่ถึงนิพพาน ท่านจึงกล่าวว่าผู้ใดจะปฏิบัติให้ถึงนิพพานนอกจากต้องละโลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิแล้ว ต้องปล่อยวางความสุขและทุกข์ต้องไม่ยึดถือความสุขและทุกข์ จึงจะถึงนิพพาน จิตจึงเป็นสภาวะที่สำคัญดังกล่าวมา ธรรมะสองประการจึงเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติ ทำให้เกิดมีสติมีความรู้ มีความไวทันต่อเหตุการณ์เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากระทบใจของเราเกิดความไม่ชอบขึ้น มีสติรู้ว่า จิตที่นึกว่าไม่ชอบใจนั้นก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เป็นสภาพที่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จะถอนความยึดถือที่เขาร่วงเกินเรา ควรจะโกรธก็ไม่โกรธ พร้อมกันนั้นเมื่อปฏิบัติได้มากเข้ามากเข้า ความประณีตของจิตสูงขึ้น กิเลสต่างๆโลภะโทสะโมหะก็จะเบาบางลงไป ในที่สุด จิตของบุคคลที่เบาบางจากกิเลสทั้งปวง จะเป็นสภาพที่ดีจะเป็นสภาพที่ดีจิตดีจิตผ่องแผ้ว การทำการพูดการคิดก็จะเป็นไปเพื่อความถูกต้องความดีงามเป็นกุศล พระศาสดาสอนให้ปล่อยวางสองประการนั้นจึงนับว่าเป็นคุณเป็นประโยชน์ทั้งผู้ป่วยทั้งผู้ไม่ได้ป่วย ด้วยประการฉะนี้ ต่อนนี้ไปพึงใช้สติปัญญาพิจารณาให้เห็นชัดปรากฏดังกล่าวมาแล้ว จนจิตของเราขาดจากอารมณ์ภายนอกแล้วตั้งใจภาวนานั่นแหละจะเกิดสมาธิ ต่อนนี้ไปจงตั้งใจ ภาวนาจิตของตนให้เกิดเป็นสมาธิตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป